สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะสำหรับแนวทางของหวยลาวนะคะ รอบนี้เป็นหวยลาววันจันทร์ประจำวันที่ 27 กรกฎาคมนะคะ เป็นหวยวันจันทร์สุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็รอบต่อไปก็จะเป็นของวันพฤหัสนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยคำนวณกันอีกทีนึงสำหรับผลเมื่อวานที่เพิ่งออกไปวันที่ 23 เนาะก็จะเห็นว่ามันมีความแปลกๆของตัวเลขอยู่ที่ตำแหน่งหลักหมื่นกับหลักอะไรหลักพันนะคะ ที่ออกเลขเดิมเนี่ย3งวดติดแล้วนะคะ จะเป็นเลข 77 ถ้าใครที่ดูผลเนาะก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่ผิดปกติเนาะมันกลับมารูปแบบนี้อีกแล้วนะคะสำหรับหวยลาวที่ตำแหน่งแล้วก็หลักที่ออกเนี่ยเป็นเลขเดิมนะคะงวดวันที่ 20 เนี่ยมี 77 แล้วก็ลงท้ายด้วย 8 ส่วนวันที่ 22 นะคะ ก็จะมี 77 แล้วก็ลงท้ายด้วย 8 แบบนี้งวดวันที่ 23 เนี่ย 23 เนี่ยก็จะเป็นแบบ 77 ตัวนี้นะคะ ก็ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมมันมือแม่นมากเนาะเวลาคนจับหรือว่าคนที่แบบสุ่มลูกบอลออกมาเนี่ย จับทีไรก็จะได้เป็นเลขแบบเลขเดิมอะงงเนาะเห็นผลรางวัลออกมาแล้วรู้สึกแบบว่าเอ๊ะเขาไม่คิดจะออกเลขอื่นหรือไงอ่ะรอบนี้เหมือนเดิมเราก็ยังคงความเป็นเลขคำนวณนะคะแล้วก็เป็นสูตรที่มีที่มาที่ไปเหมือนเดิม สูตรแรกเนี่ยใช้หลักหมื่นนะคะบวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย3บวกด้วยหลัก10บวกด้วย6สูตรที่2เนี่ยเป็นหลักพันคูณด้วย2หลักร้อยคูณด้วย4หลักหน่วยแล้วก็บวกด้วย2สูตรที่3ใช้หลักหน่วยคูณด้วย4หลักหมื่นคูณด้วย4หลักหน่วยคูณด้วย6นะคะแล้วก็บวกด้วย1หลักสูตรที่4ใช้หลักร้อยบวกด้วยหลัก10คูณด้วย6นะคะหลักหน่วยแล้วก็บวกด้วย8คงที่นะคะเริ่มคำนวณวันที่16กรกฎาคมก็ชุดนี้ย้อนหลัง3งวดเช่นเดิมนะคะพร้อมแล้วก็มาดูตัวเลขคำนวณกันได้เลยนะคะ สูตรแรกใช้หลักหมื่น หลักหมื่นก็คือเลข1นะคะบวกด้วยหลักแบบหนึ่งหลักหมื่นบวกด้วยหลักร้อยก็คือ1นะคะคูณด้วย3 1คูณ3เป็น3บวกด้วยหลัก10คือเลข8บวกด้วย6นะคะ1บวก3จะได้4 4บวกกับ8ได้12นะคะ2บวกกับ6ได้เท่ากับ8สูตรที่2นะคะใช้หลักพันหลักพันคือเลข0คูณ2ได้0หลักร้อยคือเลข1 1คูณ4ได้4หลักหน่วยแล้วก็บวกด้วย7บวกด้วย2คงที่นะคะหลักหน่วยเป็นเลข7แล้วก็บวกด้วย2ไป4บวก7ได้เท่ากับ11 11บวก2ได้13นะคะชุดนี้ตัวที่4ตัวที่3ข้ามเลยตัวที่3นะคะหลักหมื่นก็คือเลข1คูณ4เป็นเลข4นะคะหลักหน่วยคือ7 7 6เป็น42บวกด้วย1 2บวก4บวก2ได้เท่ากับ6 6บวก1ได้7 สูตรสุดท้ายนะคะใช้หลักร้อยคือเลข1หลัก10คือ8 8 6 48บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลข7นะคะบวกด้วย8 1บวก8ได้เท่ากับ9นะคะ9บวก7ได้เท่ากับ16 6บวก8ได้เท่ากับ14นะคะมันก็จะได้ตัวเลขเป็น8 3 7 4วันที่20กรกฎาคมนะคะผลออกเนี่ยผลออกเป็น7 4 3 8นะก็จะมีตัวเลข7อ่ะ1ตัว4 3 8อย่างละ1ตัวนะคะในรอบนี้มันก็จะไม่ได้แบบตรงหลักซะทีเดียวนะคะแล้วก็เราทำการปักหลักในงวดสุดท้ายเหมือนเดิมวันที่10นะคะสูตรแรกใช้หลักหมื่นหลักร้อยคูณด้วย4หลักร้อยคูณด้วย3คือ4คูณ3เป็น12หลัก10บวกด้วย6 7บวก2ได้9 9บวกกับ3ได้12 2บวกกับ6ได้8สูตรที่2นะคะใช้หลักพันก็คือ7คูณ2ได้14หลักร้อยคือ4 4 4ได้16หลักหน่วยคือเลข8บวกด้วย2นะคะ4บวก6ได้เท่ากับ10 10บวก8ได้18 8บวก2ได้เท่ากับ10เป็นเลข0นะคะตัวสุดท้ายสูตรที่3นะคะเราใช้เลขหลักหมื่นก็คือ7 7 4ได้28หลักหน่วยก็คือเลข8นะคะ8 6 8 6 48แล้วก็บวกด้วย1 8บวก8ได้16 6บวก1ได้7นะได้7มาแล้วอีก1ตัวตัวสุดท้ายเราใช้หลักร้อยนะคะคือเลข4บวกด้วยหลัก10รอบนี้หลัก10คือ3 6 3ได้18หลักหน่วยคือเลข8แล้วก็บวกด้วย8คงที่นะคะ4บวก8ได้เท่ากับ12 2บวก8ได้เท่ากับ10 10บวก8ได้18นะคะผลที่ได้วันที่22กรกฎาคม7808นะคะเราจะเห็นว่ามีเลข8 2ตัวในสิ่งที่เราคำนวณได้ก็จะมีเลข8 2ตัวเลข7 1ตัวนะคะเลข0 1ตัวอันนี้ก็คือครบ4ตัวตามที่เราคำนวณมาเลยมาดูงวดวันที่22กรกฎาคมนะคะสูตรแรกเราใช้หลักหมื่นหลักหมื่นรอบนี้คือเลข7หลักร้อยหลักร้อยคือเลข8 8คูณ3ได้24หลัก10คือเลข0นะคะแล้วก็บวกด้วย6นะเป็นค่าคงที่ประจำสูตร7บวกด้วย4เท่ากับ11 11บวก0ได้11 11บวก6ได้ 7นะได้เลข7ออกมาสูตรนี้สูตรที่2ใช้หลักพันก็คือ7คูณด้วย2 7 2เป็น14หลักร้อยคือ8 8 4ได้32หลักหน่วยคือเลข8นะคะแล้วก็บวกด้วย2เราก็ใช้ตัวเลขหลักตัวนี้เลยนะคะ4บวกด้วย2เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ14 4บวก2ได้6ได้7 6นะคะสำหรับชุดแรกตัวที่3เราใช้หลักหมื่นก็คือ7 7 4ได้28นะสูตรดูด้านซ้ายนะคะแล้วก็หลักหน่วยรอบนี้คือเลข8 8 6 8 6ได้42เพราะว่าอ๋อหลักหน่วยคูณด้วย6 8 6 4 8 6ผิดแล้ว48เราก็ได้เลข8นะคะแล้วก็บวกด้วย1 8บวก8 8 2ได้16นะคะ16บวก1ได้เท่ากับ7สูตรที่4นะคะเราใช้หลักร้อยรอบนี้หลักร้อยคือเลข8หลัก10คือเลข0คูณ6ได้0หลักหน่วยรอบนี้คือเลขอะไรเลข8นะคะแล้วก็บวกได้8รอบสุดท้าย8บวก0ได้8 8บวก6ได้8บวก8ได้16นะคะปากไวตลอดเลย8บวก8ได้16 6บวก8ได้14นะคะ7 6 7 4อันนี้คือสิ่งที่เราคำนวณได้วันที่23นะคะตัวเลขที่ได้นะคือ7 6 7 4อันนี้คือผลเลยนะคะก็จะเห็นว่าตำแหน่งงวดก่อนที่มันจะออกเนี่ยอันนี้คำนวณตรงแล้วนะคะ7 6 7 4ตามนี้มาดูงวดวันที่23นะคะเป็นแนวทางวันที่27สูตรแรกนะคะสูตรแรกเราใช้หลักหมื่นก็คือเลข7หลักร้อยก็คือเลข6 6 3ได้18หลัก10คือเลข7แล้วก็บวกด้วย6 7บวก8ได้15 5บวก7ได้12 2บวก6ได้เท่ากับ8ตัวแรกเนี่ยเราได้8นะคะตัวที่2ใช้หลักพันก็คือ7คูณด้วย2เท่ากับ14หลักร้อยรอบนี้คือ6 6 38 6 4ได้24หลักหน่วยรอบนี้คือเลข4แล้วก็บวกเป็น2นะคะ4บวก4ได้8 8บวก4ได้12นะคะ2บวก2ได้4ตัวที่3เราใช้หลักหมื่นก็คือ7 7คูณ4 7 4ได้28หลักหน่วยคือ4 6 4ได้24แล้วก็บวกด้วย1 8 บวกด้วยไม่แมลงเอา8บวกด้วย4นะคะก็จะได้เท่ากับ12 2บวก1ได้เท่ากับ3ตัวสุดท้ายใช้หลักร้อยก็คือเลข6หลัก10คือ7 7 6ได้42บวกด้วย4คือหลักหน่วยนะคะแล้วก็บวกด้วย8 6บวก2ได้8 8บวก4ได้12นะคะ2บวกกับ8ได้10ก็เป็นชุดนี้8 4 3 0นะคะสำหรับตัวเลขที่คำนวณได้ในรอบนี้ก็คือเป็นตัวตรงนะ8430อย่าลืมเหมือนเดิมนะคะไอตัว8430นี้ เอาไปจับ2ตัวบนล่างนะคะก็จะได้เป็น84 83 80นะแล้วก็มี43 40 30นะคะ3ตัวก็จะได้4ชุด843 840 430แล้วก็830ที่3ชุดเท่านั้นเองนะคะสำหรับชุดนี้เหมือนเดิมใครที่ชอบตามชุดแรกชุดเดียวชุดเด่นตัวเลขชุดเดียวเนี่ยก็สามารถเอาไว้เป็นแนวทางได้นะคะสำหรับสูตรนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวิธีการแสดงตัวเลขสำหรับคลิปนี้จบแล้วสวัสดีค่ะ